สวัสดีครับผมกล้าtk นะครับมาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์ฟุตบอลกันเหมือนเดิมนะครับกับส่องไกลสตอรี่นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เราอยู่กันวันนี้วันจันทร์ที่ 24 เมษายนนะครับเผลอแป๊บเดียวก็จะหมดเดือนเมษาแล้วครับซึ่ง หมดเดือนเมษาจริงแต่ความร้อนยังคงอยู่โอเคกรุงเทพมหานครมีฝนตกอยู่บ้างตกช่วงกลางวันมันก็พอได้ชุ่มชื้นหัวใจแต่ถามว่าตกมาก็เท่าเดิมคือล้างฝุ่นออกนิดหน่อยแต่ก็ต้องสู้ต่อในอากาศที่มันร้อนมากนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีฟุตบอล Monday Night มาฝากกันก็จะเน้นที่ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นหลักนะครับที่มันมี เกาโชเซเรียอาด้วยแล้วก็มีฟุตบอลของโปรตุเกสพรีเมียร์อีกหนึ่งลีกแต่ผมขอแค่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วกันนะครับท่านใดอยู่ในคลิปเราก็ท่านใดเป็น gardener ชาวสวนอยู่ประจำก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ท่านใดแวะเวียนมาครั้งแรกเจอหนังหน้ากันก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับวันนี้นะครับก็เป็นลูตันทาวน์พบกับมิดเดิลสโบรนะครับที่มันน่าดูเพราะว่าอันดับมันใกล้กันก่อนเริ่มเกมเนี่ย ลูตันทาวน์อันดับ3ส่วนมิดเดิลสโบรอันดับ4แต้มห่างกันแต้มเดียว ลูตันทาวน์แอบมองถึงการเลื่อนชั้นแบบ auto เหมือนกันเพราะว่าอันดับ2เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นก็ แอบรออยู่นิดนึงแม้ว่าแต้มมันจะไม่ได้ มินเมเสียทีเดียวครับก็ฝั่งโบโรเองครับก็ยังแอบฝันได้ถ้าเกิดชนะลูตันเกมนี้ก็อาจจะแซงขึ้นไปอันดับ3แทนแล้วก็ลุ้นเหมือนกันคือมันยังพอเปิดกว้างอยู่โปรแกรมมัน ยังเหลืออีกนิดหน่อยก็น่าจะเร้าใจนะครับก็ เกมนี้นะครับเอาตามสถิติที่ออกมาคือต้องบอกว่าลูตันทาวน์เนี่ยสถิติดีมากนะครับที่ผ่านมาลูตันทาวน์เล่นในลีกไม่แพ้ใครมา11 เกมขออภัย11 เกมไม่แพ้ใครฟอร์มดีมากนะครับส่วนมิดเดิลสโบรก็เป็นหนึ่งทีมที่ยิงประตูนอกบ้านได้บ่อยดังนั้นเนี่ยมันก็สมน้ำสมเนื้อกันนะครับผมว่าเกมเนี้ย เรื่องปัญหาบาดเจ็บก็พอๆกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าดูมินเมย์ฝั่งมิดเดิลสโบรนิดหน่อยแล้วกันผมขออาศัย เราคุ้นชินกับไมเคิลแคริกเนาะเราคุ้นเคยตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะเป็นโค้ชก็ดูดีแล้วก็เคยคุมขัดตาทัพแป๊บหนึ่งเนี่ย เราเชียร์คาริกแบบนอกใจแล้วกันครับก็มองที่มิดเดิลสโบรจะไม่แพ้เกมนี้แฮนดิแคปมันแบบ แม่งสามหน้านะคือตอนช่วงกลางวันมันเป็นแบบ เทซ้ายหน่อยแล้วก็ช่วง ค่ำๆเนี่ยเทขวาแล้วก็เนี่ยตอนเนี้ยณตรงนี้เนี่ยผมอัดคลิปเนี่ยประมาณ 5-6 โมงเย็นเนี่ยมันออกมาตรงกลางนะครับคือมันเท่าๆเลยโอ้โหคือแบบ มันเร้าใจอ่ะผมเชียร์ให้คู่นี้ออกทางโบโรไม่แพ้แล้วกันนะครับอ่ะจริงๆมีอีก2คู่แถมมองว่าเกมนี้แอสโรมาจะไม่แพ้อาตาลันตานะครับแล้วก็ ฟุตบอลโปรตุเกสผมเชียร์สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับประมาณนี้ครับทิ้งท้ายข่าวสักเล็กน้อยทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเมื่อวานชนะ โปลิศเทโรไป 4-1 ทำให้ช่องว่าง gap นั้นห่างกับอันดับ3เรียบร้อยครับก็คือห่างกับท่าเรือห่างกับเมืองทองแล้วก็ทีมที่กำลังแย่งอยู่ทั้งเชียงรายเงี้ยห่างแต้ม ไม่เพียงพอที่จะแยกอันดับ2ได้นั่นแปลว่า True Bangkok United นั้นพวกเขาจะไป AFC Champions League แบบ auto แบบอัตโนมัติไปรอบแบ่งกลุ่มเลยก็ทำให้เป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้หมายมั่นปั้นมือจะคว้าแชมป์ให้ได้จะไปบอล ACL ให้ได้จะคว้าแชมป์บอลถ้วยคราวนี้ไม่ต้องเหนื่อยเพราะว่าโควต้าเดิมของบุรีรัมย์คว้าไปเมื่อครั้งก่อนแล้วครั้งนี้โควต้าของตัวเองล้วนๆในฐานะตัวแทนอันดับที่2ของลีกสูงสุดเมืองไทย True Bangkok ไปเรียบร้อยนะครับขอแสดงความยินดีปีหน้า6เกมขอให้จับเจอแข็งๆแล้วกันนะจับเจอญี่ปุ่น <laughs> จับเจอเกาหลีใต้จับเจอจีนแม่งเลยอ่ะเฮียจับแม่ง3ทีมแข็งให้หมดเลยจะได้เดินทางกันเยอะๆนะครับเราแฟนบอลจะได้เดินทางไปดูด้วยนะครับโอเคประมาณนี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ส่องไกลสตอรี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะเหมือนเดิมครับตอนนี้ฟุตบอล ACL พักแป๊บหนึ่งยังไม่เตะแต่ก็มีโปรแกรมตกค้างนิดหน่อยที่รออยู่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเลยครับสวัสดีครับ